หนีทรงไม่ยอมทรงอ่ะมอไซค์คว่ำแต่ไม่เป็นอะไรนะ
คือต้องบอกว่าอย่างนี้ การที่ผมมาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าผมทำผิดอะไรเนี่ย จะต้องรับโทษหนัก มากกว่าคนทั่วไป คนที่รู้
คือคนที่มาเป็นเนี่ยมันก็ เป็นลูกหลานของวัดยวนก็มีเป็นคนนอกก็มี บางคนก็แบบว่าพระจับมาเป็นพระจับ
พระจับ
คือแบบเป็นการแบบว่าพระเนี่ยเขาเห็นแล้ว เราสามารถที่จะทำงานช่วยลูกหลานประชาชน ได้ประมาณแบบเนี้ย แล้วก็มีประเภทที่ว่าหมดอายุไข
หมดอายุ
ไม่การ
คนคนนั้นหมดอายุขัย
ใช่หมดอายุไขเขาก็คงเข้ามาต่อดวงชะตาให้แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกคนนี่พระจับทุกคนเสมอไปไม่ใช่นะ
พระมา เออ
มันไม่ใช่ว่าคนเป็นร่างว่าคนที่จะตายแล้วพระจะจับเสมอไปมันก็ไม่ใช่มันไม่ทุกคนเสมอไปหรอก
อืม
บางคนอากงหรืออาม่าเนี่ยเขาอาจจะเห็นดูแล้วว่าคนนี้สามารถที่จะช่วยได้ช่วยมาทำงานมาเป็น คอยดูแลแทนเขาได้ช่วยดูแลปกปักคุ้มครองรักษาอะไรมารักษาคนไข้ได้ประมาณแบบนี้ อันนั้นเขาเป็นการเหมือนว่าเป็นการ
อะไรอย่างเงี้ย
สะเดาะเคราะห์ให้กับลูกศิษย์อย่างหนึ่ง และอย่าง ก่อนหน้านี้มันมีอาม่าคนหนึ่งเขาลงเขาแทงเข็มเขาบนไว้ บนอะไรไว้ผมไม่รู้นะแต่เขาบอกเขาจะถวายเข็มอาม่า2 เข็ม เขาก็ซื้อเข็มมาซื้อเหล็กแหลมมาทำนี่มาแล้วให้คนในทีมงานผมอ่ะแทงให้
แทงใครแทงตัวเอง
แทงคือให้คนในทีมงานผมอ่ะ
อ๋อ
แทงให้กับอาม่าคน
ให้คนของเรา
แทงให้เขาหน่อยนึง
อืมอ๋ออ๋ออ๋อ
แทงให้เขาเป็นการถวายเหล็กให้อาม่าเขาอ่ะแสดงว่าร่างทรงคนเนี้ยเขาต้องไปขออะไรแล้วมันสำเร็จไง
อ๋อ อ๋อ เขาก็
โอ้โหเรื่องนี้เรื่องจริงเลยแหละคนหน่อยคนน่ะโอ้ตอนที่แรกมาโอ้เนี่ยแบบว่าแต่ก่อนนี้มัน ใครๆก็เห็นว่าเป็นร่างทรงแล้วดูเท่
เออ
ใช่ไหม
ครับ
ดูเท่โอ้โหแบบดูแบบว่า ว่ามีสง่าราศีมีคนยกย่องชมเชย
ครับ
พอเริ่มเก่งกาจหน่อยมีวิชาความรู้เก่งหน่อยปุ๊บชักเริ่มรู้มากละเล่นตัวชักเริ่มตุกติกอะเรียกตุกติก
อืม
เราชวนงานมางานไม่ว่างไม่ว่างไม่ว่างแต่มีเวลาไปไหนมันไปได้
อื
พวกนี้เขาเป็นแบบนี้ พอผมแต่ถามว่ามึงอยากออกทีเดียวมึงออกไม่ได้หรอทีเดียวอ่ะ
อืม
บางคนมีนะ พออยากออก ไม่ค่อยรอดหรอก ต้องมีเหตุการณ์อันไม่พึงปรารถนาเกิดขึ้น
จริงเหรอ
จริงอย่างน้องคนของน้องคนที่รู้จักกันน่ะ หนีส่งไม่ยอมส่งอ่ะมอไซค์ฟ้ามาแต่ไม่เป็นอะไรนะ
ไม่เป็นอะไรเลย
ไม่เป็นอะไรแต่เพียงแค่ขาถลอกแขนถลอกแค่นั้นเองไม่เป็นอะไร
เหมือนเตือนไหม
เตือนเลย ให้รู้ว่ากูยังอยู่นะ
อืมอื
<laughs> กูยังไม่ทิ้งมึงนะ
ม อืมอืมอืม
ต้องทำงานให้กูก่อนอะไรนี้ประมาณแบบเนี้ย
ก่อนหน้านี้ก็คือไปคุกคีตามศาลเจ้าก่อนเมื่อหลายๆปีก่อนแล้วก็ มีความเชื่ออยู่ตั้งนานแล้วว่าเราเห็นประเพณีอย่างเงี้ยถือศีลกินเจอะไรเงี้ยแล้วก็ได้เข้าไป อยู่ในศาลเจ้าคุกคีอยู่ในศาลเจ้า แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งก็เหมือนฝันเห็นองค์ท่าน
ฝันเห็นองค์กวนอู
ใช่ฝันเห็นองค์กวนอูครับ เข้ามาบอกว่าให้ปฏิบัติแต่สิ่งดีๆนะ แล้วถึงระยะเวลาต่อมามันตอนแรกผมเป็นคนที่ไม่เชื่ออะไรเลย
ตอน
ก็คือเคยถามตัวเองว่า ผมเคยจุดธูปบอกว่าถ้าเป็นจริงอย่างเงี้ย ให้เราไปที่ไหนก็เจอแต่องค์ท่านองค์ท่าน
อืม
ตลอด ซึ่งตอนนั้นผมไปที่ไหนก็เจอแต่องค์ท่านตลอดเลยแม้กระทั่งไปร้านขายโลงศพ ก็เจอแต่องค์ท่านทำให้เราคิดว่ามันคงไม่ใช่ความบังเอิญแล้ว
อืม
ก็เลยเริ่มไปหา อาจารย์ท่านหนึ่งอยู่ที่โคราชซึ่งแต่ก่อนแกเป็นม้าทรงอยู่ที่ภูเก็ต
อืม
แล้วตอนนี้แกก็ ไปสร้างอยู่ที่โคราช แล้วหลังจากนั้นเราก็เริ่ม ปฏิบัติเรื่อยมา ก็ มันก็มี ช่วงเวลาที่รู้สึกตัวแล้วก็ไม่รู้สึกตัว
ก็คือสลับกันไปอย่างนี้
ใช่สลับกันครับ เหมือนกับว่าเราเห็นตัวเองอ่ะ อย่างบางทีถ้าเขียนยันเราก็จะเห็นตัวเองเขียนยันเขียนยันแต่
เออ
ซึ่งเรา
เราไม่ได้ทำ
บังคับ ใช่เราไม่ได้ทำ
เหรอ
ใช่ครับเราไม่ได้ทำ
อันนี้พูดจริงๆเลย
ใช่ใช่ครับอันนี้เราไม่ได้ทำ แล้วก็พิธีกรรมต่างๆอะไรเงี้ยก็เหมือนกับว่า ในความเชื่อของผมนะก็คือเหมือนกับ แกจะเป็นคนบอกว่า1 2 3 4ต้องทำอย่างนี้อย่างนี้
เหรอ
ใช่ครับ
รู้เอง
ใช่รู้เอง
โอ้
แต่ก่อนนั้นเนี้ยคือถ้าเวลาถ้าเรา ถึงเวลาแล้วเหมือนกับว่าไม่ให้ท่านประทับตามช่วงเทศกาลกินเจเราจะเป็นอะไรที่แบบตัวเราเนี่ยจะค่อนข้างจะหนักใจนี่มากเลย
ว้าวุ่น
ใช่เหมือนกับแบกอะไรหลายๆอย่างเลยแต่พอเนี่ยหลังจากเมื่อกี้ที่ ลงประทับเสร็จแล้วก็ หลังจากนี้ก็ร่างกายก็เหมือนกับว่า มันเบา
มันเคลียร์
ใช่เคลียร์หมด
อืม
ใช่ครับ คือต้องบอกว่าอย่างนี้การที่ผมมาเป็นอย่างเงี้ย ถ้าผมทำผิดอะไรเนี่ยจะต้องรับโทษหนัก
เออ
มากกว่าคนทั่วไป
อืม
คนที่รู้ ผมละทิ้งท่านหรือผมเลิกปฏิบัติเลิกสวดมนต์ไป ชีวิตก็จะดาวลง
เหรอ
ปีที่แล้วผมก็ดาว
เคยลองไหมเคยลองไหม
ลองครับปีที่แล้วครับ แทบไม่เหลืออะไรเลยครับ
หมายความว่าไงแทบไม่เหลืออะไรเลย
จากเงินที่เคยมีก็ลดลดลดทุกอย่างคือ สถานการณ์ทุกอย่างบีบหมดเลยแทบจะคิดสั้น
จริงเหรอ
ใช่ครับแทบจะคิดสั้นครับ
ดาวขนาดนั้นเลย
บางใช่บางวันก็แทบจะไม่มีเงินซื้อข้าวกินเลย
เฮ้ย
ขนาดนั้นเลย
ไม่อยาก
บางทีเราก็อยากเป็นคนธรรมดาทั่วไปอย่างทุกวันนี้ผมก็ต้องพยายามปฏิบัติตลอด
เออ อืม
สวดมนต์กินเจอะไรต้องคอยปฏิบัติตลอด
อืม ซึ่งถ้าคนปกติทั่วไปไม่ต้องทำก็ได้
ใช่ครับ
เมาก็ได้
ใช่จะเมาไงก็อยากเมาไงนะผมก็
คือความต้องการ <laughs> ผู้ชายส่วนใหญ่ถูกป่ะพี่
ใช่ครับ ไปเที่ยวกินเหล้าแต่ทุกวันนี้นี่คือผมก็ไม่ได้กินเหล้ามา 4-5 ปีนะครับ
เหรอ
ใช่ครับไม่ได้กินเหล้ามา 4-5 ปีแล้ว
ก่อนหน้านั้นคือ
โอ้โหยันเช้าทุกวันครับ
เหรอ
ไปเที่ยวเหมือนผู้ชายทั่วไปตามผับตามอะไรไปเที่ยวตลอดครับ ก่อนหน้านี้คือผมจะบอกว่า ค่อนข้างจะเกเรเกเรมาก
อืม
เกเรมากครับ
ความรู้สึกผมนะผมว่าเรื่องนี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลอ่ะ คุณจะชอบหรือคุณจะไม่ชอบใครอ่ะ คุณจะไปบีบคอเขาก็ไม่ได้ถูกไหม คือถ้าตัวเองไม่โดนตัวเองมันไม่รู้ไง
อืม อืม
ถูกไหมอ่ะสำหรับความเป็นจริงนะ
ครับ
เราจะไปบีบคอว่ามึงต้องเชื่อกูนะเนี่ยอะไรเนี่ยอยู่ที่เขาอ่ะ มันเราจะไปสร้างมโนภาพให้เขาเห็นนู่นนี่มันก็ไม่ใช่อ่ะ
อืม
แล้วอย่างคือว่าบางคนโซเชียลมันแรง ถามว่าแต่ละที่แต่ละที่วิธีการแต่ละที่ที่มันไม่เหมือนกันหรอก
ครับ
มันไม่เหมือนกันคือเทคนิคใครเทคนิคมันสไตล์ใครสไตล์มัน
อืม
คุณจะไม่บีบคอว่าเนี่ยมึงทำผิดนะที่กูทำผิดไม่ใช่ไม่ผิดแต่สุดท้ายปลายทาง คือที่เดียวกัน
จุดมุ่งหมายเดียวกัน
หมายคือที่เดียวกัน
อืม
คนถึงแม้คนละแนวทางแต่จุดมุ่งหมายเป็นจุดหมายเดียวกันผมว่าไอ้เรื่องแบบนี้นะมันก็ต้องใช้ดุลพินิจพิจารณาดูเอา
อืม
ว่าสิ่งไหนที่ควรเชื่อสิ่งไหนไม่ควรเชื่อ
อืม
เราอย่าไป ปักปั๊มทั้งหมด ว่าเนี่ยมึงหลอกลวงหลอกลวงเราไปปักปั๊มเหมารวมไม่ได้หรอกเราควร แยกให้เป็นเคสๆไปเราจะมีความสุขในการดำรงชีวิต ถ้าเกิดเราบัวไปคิดนู่นคิดนี่เราก็เป็นทุกข์ ไปนั่งจับผิดเขาอะไรเขา ใช่ไหมเรามองโลกให้พยายามเราพยายามมองโลกในแง่ดี เราอย่าไปมองคนอื่นเขาลบตลอดเวลาเขาอาจจะบวกกว่าที่เราคิดไว้ก็ได้ จริงไหมล่ะเขาอาจจะบวกมากกว่าที่เขาคิดอ่ะ บางทีเขามองเราลบอ่ะเขาลบยิ่งกว่าเราอีก จริงไหมอ่ะจริงไหม บางทีเขามองเราลบโอ้เบื้องหลังมึงลบยิ่งกว่ากูอีก
หรือกฎหมายไม่มีเปิดศึกดวลปืน
เปรี้ยวฆ่าหันศพ
ครั้งใหญ่ไม่ทำตำรวจได้ออกเสียหายโผล่แฉ